สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ มาพบกันกับผมนะครับ GG ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทย หวยรัฐบาลไทยวันนี้ วันที่ 17 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม นะหวยไทยนะ หวยไทย ไม่มาเลยทุกคนนะ ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะ จะเข้า3ตัวก็ไม่เข้าเนาะ นะฟันไม่ถูกนะถ้าฟันถูกเนี่ยน่าจะได้3ตัวอยู่นะ ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับสำหรับ หวยรัฐบาลไทยนะหลุดยาวเหมือนกันเนาะ นะก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับผมนะมา สู้กันต่อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ ฝากดูคลิปให้ผมด้วยนะครับอย่ากดเลื่อนอย่ากดข้าม อย่ากดเลื่อนเลยนะครับผมนะอย่ากดข้ามเลยนะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยนะครับผม แนวทางหวยรัฐบาลไทย วันที่ 17 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม งวดนี้ขอให้มีขอให้มานะ หวยรัฐบาล 17 เลขเด่นนะครับก็จะเป็น เลขเด่นก็จะมี นะขอให้มี0กับ1 0กับ1นะครับก็จะมี06 07 08 1นะครับ16 17แล้วก็18นะ ตัวกันเนาะ ตัวกัน 02 05 13 แล้วก็ 19 นะ 02 05 13 19 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวฟันตัวเน้นกัน ตัวฟันนะผมคิดว่า 1 นะ เหมือนจะไหล 1 อยู่ด้วยนะ 1 มาเกือบทุกงวดเลย ขอฟัน 1 นะครับ ตัวเน้นๆพี่ๆท่านใดทุน ไม่เยอะนะอยากจับน้อยตัวนะ น้อยตัวก็จะมี 16 17 18 แล้วก็ 07 นะ 07 หรือ 06 ดี มา 7 ตัวเน้นๆนะครับผมนะ 4 หางเท่านั้น 16 17 18 แล้วก็ 07 ตัวฟันเป็นเลข 1โอเคนะครับก็ จบไปแล้ว หวยรัฐบาลไทย เลข 2 ตัวนะต่อไปมาดู 3 ตัวเลข 3 ตัวงวดที่แล้วนี่เกือบจริงๆนะทุกคนนะ ไปฟันอะไรนะไปฟัน 3 นะ ถ้าเอา 2 นะ ถ้าเอา 2 นี่ได้ 3 ตัวเลยนะ เสียดายนะ ก็ เน้นที่ 1 นะ เน้นที่ 1 167 168 163 178 173 แล้วก็ 183 เน้นตัวเลขนะครับที่มีเลข 8 นะ ที่มีเลข 8 168 178 แล้วก็ 183ก็นี่แหละ ขอให้มีขอให้มา สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทย ก็ จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ